สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมซันนี่ครับคอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 14 มิถุนายนนะครับ มีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กัน พอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ 1 ตัวเนี่ยผมจะไปคัดมาจากเกมลาลีกาสเปนนะเป็นคู่ที่น่าจะสนุกด้วยนะครับแอตเลติกบิลเบาพบกับแอตเลติโกมาดริดนะครับคู่นี้แหละเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กัน แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ ฝากไว้เหมือนเช่นเคยนะครับ ทางด้านซ้ายมือของผมตรงนี้นะฮะ คุณสามารถสแกน QR code เข้ามาได้เลยนะครับ เอามือถือของท่านมาง่ายๆ เข้าไปที่ LINE แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนกดสแกน QR code นะครับ เท่านี้เอง คุณจะได้เข้ากลุ่ม VIP นะครับ ซึ่งในกลุ่มเจอกับผมทุกวันนะฮะ เบอร์ตองเมื่อวานกลัดบักก็ เข้าเป้าอีกต่อเนื่องนะฮะ เมื่อวานเบอร์ตองมานะครับ พอเข้าไปแล้วผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือไปสมัครกับเว็บ FM99 Bet นะครับ ลองดูครับ นี่คือเป็นเว็บที่ตอนนี้ใจดีมากนะครับ ให้เข้ากลุ่ม VIP ฟรี แล้วก็เขาแจกนู่นแจกนี่เยอะเลยอ่ะ ยอดฝากนะครับ ยอดฝากของคุณทุกจำนวนเป็นโบนัสหมดเลย มีโบนัสยอดฝากให้ทุกครั้ง แล้วก็มีโบนัสยอดเสียตัดคืนให้ 5% ทุกสัปดาห์นะครับยังไงผมฝากด้วยนะที่ FM99 Bet นะครับ แอดไลน์ไปสมัครโดยตรงเลยก็ได้นะครับ @FM99bet นะครับ ส่วน ช่องทางง่ายสุดก็คือสแกน QR Code เข้ามาก่อนจะได้เข้ากลุ่ม VIP เลยนะครับ ได้คุยกับผมแน่นอน นะครับ วันนี้1คู่นะครับบิลเบาพบกับแอตมาดริดครับบิลเบาอันดับ 10 ส่วนแอตมาดริดอันดับ 6 แน่นอนครับแอตเลติโกมาดริดตอนนี้คือเล็งพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอยู่นะ ก็ต้องเบียดกับพวกเรอัลโซเซดาดพวกเคตาเฟ่บาเลนเซียอะไรพวกเนี้ย เคตาเฟ่กับบาเลนเซียเนี่ยสะดุดแล้วด้วย ส่วนแอตมาดริดเองเนี่ย ก่อนจะเบรกโควิดไป พวกเขาฝากผลงานลือลั่นเอาไว้นั่นคือการเขี่ยลิเวอร์พูลตกรอบนะครับแชมเปี้ยนส์ลีก แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผลงานนอกบ้านของทีมตราหมีนี่แหละที่เป็น จุดอ่อนของพวกเขาในปีนี้เลยนะ เชื่อหรือไม่ครับ แอตมาดริดเนี่ยเล่นนอกบ้าน 10 นัดหลังสุด ชนะเกมเดียวนะครับ คือไม่ชนะใคร 9 นัดทีมอย่างแอตมาดริดอ่ะ แล้ววันนี้นะครับมาเยือนซานมาเมสซึ่งเป็นสนามที่ไม่ง่ายเลยครับบิลเบาเนี่ย เขามีโครงสร้างทีมที่ดีอยู่แล้วมีตัว รุกอย่างพวกอีเคโมนีอินหรือว่าอินยากิวิลเลียมส์อะไรพวกนี้นะฮะ ก็ ผมมองไม่ง่ายกับการจะบุกมาแล้วก็ได้แต้มกลับออกไปนะครับ คือ1แต้ม ผมว่าก็ยังไม่แน่เลยนะครับ วันนี้นะครับเรทเอาแอตมาดริดนะครับมาเป็นต่อ 0.25 ครับ ผมว่าลำบาก นะเชียร์บิลเบาดีกว่า ส่วนหนึ่งคือเรื่องของเกมรุกแอตมาดริดด้วยถ้าเกิดไม่มีชัวเฟลิกซ์ซึ่งวันนี้ไม่มีนะครับ ติดโทษแบนนะชัวเฟลิกซ์ พอไม่มีเมื่อไหร่เป็นปัญหาตลอดนะครับวันนี้นะครับผมชอบ1ตัวคือแอตเลติกบิลเบานะครับฝากไว้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวไปคุยกันต่อในกลุ่ม VIP ครับ ลองดูครับเย็นนี้ว่า เบอร์ตองจะเป็นตัวไหนนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ผมซันนี่ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ